สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกับแม่พรรณค่ะ ในช่อง APM Channel ค่ะ แม่พรรณอันพามากินตำบักม่วงเด้อพี่น้องมื้อนี้ตำบักม่วงกับไอ้ปลาเผาค่ะ ปลาทับทิมเผาค่ะพี่น้องเบิ่งเป็นตาแซ่บบ่ค่ะ ตำบักม่วง ตำบักม่วง ลวกผักพี่น้อง ลวกผักฝุ่นเบิ่งในเปียง ผักกะหล่ำผักกาดฮีนบ้านเฮาพี่น้อง ต้มมะเขือ แล้วผักอีหยังก็ลูกนี่แม่จำชื่อบ่ได้ ผักแป้น
อืม อืม
ผักแป้นลวกพี่น้อง มาค่ะพี่น้องมากินนำกันค่ะ
แซ่บ
อันบ้านเฮาก็สิเป็นนอนเนาะ อันนี้เป็นข้าวเช้าข้าวสวยแม่พรรณเด้อค่ะซั่วสิแล้ว ลูกชายมื้อนี้วันหยุดซั่วสิแล้ว ซั่วสิได้กินข้าว
ร้อน
คุยตำบักม่วงก่อนเด้อพี่น้องแซ่บ
โอ้โห
แซ่บพี่น้องเอ้ย ผักแป้นบ้านเฮาลวก นี่ของ แซ่บ
เอาแป้งที่เขาเอาไปทำส้มป่ะวะ
นี่ผักหินผักกาดหิน อือฮึ
ที่เอาไปทำส้มบักเสียนนะ
ผักแป้นที่เขาแบบผัดพาชะพันมีไหมลูก
อืม
แซ่บบ่ลูกปลา
อืม
ปลาเผาพี่น้องปลาเผาตำบักม่วง ตำม่วงใส่น้ำปลาแดกโอ้แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ปลาเผา ฮ้อน ข้าวเหนียวกับฮ้อนนะพี่น้อง
อืม
ปลาเผา ฮ้อนเลย ควันออกทุยๆ ต้นบักเขีย มื้อนี้เฮียนยามมื้อเช้าได้กินข้าวนำแม่
อืม
ซุมื้อ บ่ได้พ้อกันดอกพี่น้องยามมื้อเช้าไปคนไผไปมัน ลวกผักลูก อยากกินจั่งซี้พี่น้องมื้อนี้
แซ่บ
กินอาหารบ้านเรา
มันโฮน
เอาช้อนมาในเปียงลูกมันคือฮ้อนแรงแท้
อืม
เอาช้อนมาตักออกเปียงมันคือฮ้อนแรงแท้ดอก เอาม่วงอัน หมู่หน่วยน้อยๆเด้อพี่น้อง เขาเจ้าขาย เป็นกิโล
แซ่บ
ลางร้านก็ขาย7 บาทกิโลละ7 บาทลางร้านก็ขาย3-4 ดอล เอามาตำมันจั่งส้มคือบ้านเฮาบักม่วงบ้านเฮาคือคล้ายๆบักม่วงน้อยเนาะลุงเนาะ
อือฮึ
แซ่บกินจั่งซี้แซ่บพี่น้องยามหิวข้าว ไปใส่กับสู่อาหารบ้านเฮาหรอก ตะไคร้ใบมะกรูดบ่ได้ซื้อกินนี่พี่น้อง แม่พรรณปลูกกิน
ปลูกเอง
เดี๋ยวนี้ตะไคร้มีหกกอแล้วพี่น้อง
แม่ขยายมันเหรอ
อากาศดีมื้อนี้ ฝนตกดินมันอ่อนแม่พรรณเอาตะไคร้ออกไปปลูก แม่เอาออกจากกอใหญ่ไปปลูกหลังบ้าน
อืม
แม่ใหญ่มันหกได้หกกอแล้วเดี๋ยวให้มันงามก่อนจะไปถ่ายพี่น้องเบิ่งหลังบ้าน ไปว่ากอใหญ่ เออบักใหญ่พี่น้อง ให้เอาอยู่พี่น้องอยู่อเมริกา ตะไคร้ คนประเทศนี้เขาจะว่ากินเป็นนี่พี่น้องเขาว่ามันเป็นยา ว่ามันแต่ประเทศเฮาเด้ว่ามันแต่อันนั้นเฮา ปลาเผาใส่เกลือก็แซ่บเนาะลูกเนาะ
อือฮึ
ลูกชายอยู่ข้างคือเก่าเด้อพี่น้องบ่ปากบ่ติงแซ่บ
ซัดอย่างเดียว
อาหารแม่แซ่บอย่างเดียวละร้อน นึ่งข้าวเหนียวร้อนๆกินกับลวกผักโอ้มันเท่านั้นตำบักม่วง
อืม
เอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอมบ่ลูก
อืม มาข้าวมันตกว่ะ
บ้านเฮาอากาศร้อนแรง อยู่นี่กำลังธรรมดา
ตอนนั้นก็ไกลแล้ว
ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เข้ามากดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้แม่พรรณกับลูกชายจ้า ขอบคุณหลายๆ
มีอย่างเงี้ยแซ่บๆ everyday
มื้อนี้เพื่อนเธอไปเฮ็ดงานอยู่บ่ลูก
ไม่อะ
กินข้าวมื้อใดบ่มีผัก บ่อุ่นท้องจักเทื่อพี่น้อง เป็นคนกินข้าวแล้วต้องมีผัก มันต้องเป็นผักบ้านเฮาพร้อม <laughs> ลูกชายว่าแม่อุ้ยหิวข้าวมัน
อืม ตัดเอาตัดเอาเลย ปลามัน เนื้อมันหวานเนาะ
เอาชิมแซ่บลูก
เนื้อมันหวาน
แม่ที่กินปลาทับทิมแล้วแม่บ่มักปลานะนิล
อืม
บางคนเขาเจ้าก็มักปลานิลแม่มักปลาทับทิม
อืม แข็งถ้า
อันนี้หวานหวานพี่น้อง
แป้งเหรอ
เอาแป้งหวานหวาน ร้านคนจีนเขาเจ้ามัก
อืม
แล้วคนจีนเขาเจ้าปลูกเขาจะกินผักแป้นดีได้ลูก
อืม
เขาจะเฮ็ดอันนี้ก็กุ้ยช่ายไหมลูกขนมกุ้ยช่ายไหม
อืม อ่า
แม่เสียแม่มักอยู่ ขนมกุ้ยช่ายแม่ก็มัก
เราไปทำขนมกุ้ยช่าย
อือฮึ แต่ว่าอยู่อเมริกาเขาเจ้าแช่อันแช่แข็งมันบ่แซ่บพี่น้องเคยซื้อมากินอยู่ เขาเจ้าแช่แข็งมา เธอเคยซื้อให้แม่อยู่กินเที่ยหนึ่ง
อืม
แม่กินไปนิดนึงก็บ่แซ่บแม่บ่กินอีกเลย
อืม ไม่โดน
มันบ่แซ่บคือ สดๆคือบ้านเฮาไหมพี่น้อง ของสดๆคือบ้านเฮาแซ่บอันนี้หวานอีหลีก็เจ้าก็จะปลูกไหมลูก
อืม ปลูกเอง
คนจีนเขาจะปลูกเอง
อืมเอาต้นหอม เหมือนต้นหอม
แซ่บพี่น้องแซ่บแซ่บ แซ่บ คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก็เด้อค่ะพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่พรรณเด้อค่ะกดเข้ามาแล้วก็อย่ากดออกเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งกันไปโดนๆเด้อค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งไอ้แม่พรรณกับลูกชายค่ะ พ้อกันคลิปใหม่เด้อค่ะพี่น้องขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย